สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เปิดแล้วเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพมหานครครั้งที่ 8 รวมสุดยอดภาพยนตร์เรื่องเยี่ยมจากอาเซียน เกาหลี ฮ่องกง และอินเดีย 25 เรื่อง จัดฉายให้ชมฟรี 20-25 มกราคมนี้ ไทยพร้อมเป็นศูนย์กลางด้านภาพยนตร์ของอาเซียน ดันใช้ซอฟต์พาวเวอร์ ความเป็นไทย และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ไทยและกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนเผยแพร่สู่ระดับนานาชาติ โดยผู้ที่สนใจสามารถจองบัตรชมภาพยนตร์ล่วงหน้าได้ที่ www.baff.go.th และ Facebook Fanpage Bangkok ASEAN Film Festival โดยสามารถรับบัตรชมภาพยนตร์ได้จุดประชาสัมพันธ์เทศกาลบริเวณหน้าโรงภาพยนตร์ก่อนรอบฉาย 30 นาที โดยรับบัตร 1 คนต่อ 1 ที่นั่ง ตรวจสอบรอบฉายและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center 02-209-3519 ค่ะ
ครับสำหรับเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพหรือว่า BAFS 2022 นะครับเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่เราเกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนภาครัฐอย่างกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ สมาคมวิชาชีพต่างๆ ทั้งผู้กำกับ สมาคมแอนิเมชันสมาคม ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมหนังทั้งหมดนะครับแล้วก็ยังมีภาคเอกชน แล้วก็โรงหนังชั้นนำนะครับอย่าง Major Cineplex นะครับอย่าง SF Cinema ร่วมกับสถาบันการศึกษาหลาย ๆ แห่งนะครับทั้งมหาวิทยาลัย แล้วก็หอภาพยนตร์องค์การมหาชนนะครับทั้งนี้ ในเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพนะครับเราถือว่าการที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของประเทศไทย เราเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักนะครับที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในปัจจุบันนะครับเรื่องของหนังก็มีบทบาทในเรื่องของการทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวทำให้เกิดเรื่องของการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจผ่านการที่แฟนหนังดูหนังแล้วตามมาท่องเที่ยว หรือว่าอาจจะเกิดมีผลทำให้เกิดเรื่องของเศรษฐกิจขึ้นมานะครับหลังจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับเราก็ ไม่ได้ย่อท้อนะครับเรามุ่งมั่นในเรื่องของการที่ทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยและอาเซียนได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติด้วยความรวดเร็วนะครับในการจัดครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 8 แล้วนะครับซึ่งก็มีหนังที่ยังไม่เคยฉายในประเทศไทยมาก่อน รวมถึงหนังคลาสสิกแล้วก็หนังที่เป็นรอบปฐมทัศน์นะครับที่เป็นหนังชั้นเยี่ยมจากประเทศนอกอาเซียนด้วย อย่างเช่นหนังจากเกาหลีใต้นะครับแล้วก็หนังจาก เป็นหนังร่วมทุนนะครับระหว่างประเทศอาเซียนและก็ต่างประเทศด้วยนะครับฉายทั้งหมด 25 เรื่องด้วยกันนะครับที่จัดฉายในเทศกาลนี้ทั้งที่ Paragon Cineplex และที่ SF World Cinema Central World นะครับก็เป็นหนึ่งในเทศกาลที่อยากจะเชิญชวนแฟนหนังนะครับเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็มาชม หนังในเทศกาลของเราได้กับ BAFF หรือ ASEAN Film Festival 2022 นะครับซึ่งจัดในระหว่างวันนี้ครับ 20-25 มกราคมเป็นต้นไปนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้สนับสนุนหนังไทยแล้วก็มีความภาคภูมิใจในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ของไทยของเราต่อไปนะครับ
ครับก็วันนี้เราอยู่กันที่งาน Bangkok
Bangkok
ASEAN Film Festival นะครับก็เป็นงานที่มีหนังดีๆจากหลายๆประเทศที่อยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนเรารวมไปถึงสมาชิกต่างๆนะมาฉายกันที่เมืองไทยก็ครั้งที่
ใช่ อาเซียน ใช่ค่ะ
8 แล้ว
ใช่ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งที่8แล้วก็จะมีภาพยนตร์เยอะมากอย่างภาพยนตร์ของไทยเรานะคะก็จัดอยู่ในหมวดเป็นภาพยนตร์คลาสสิก
ครับ
ก็จะมีเรื่องคนจรน่าสนใจมากๆเลย
รวมถึงก็ยังมีพวกแบบ การประกวดหนังสั้น
ใช่ค่ะ
ของคนไทยด้วยรวมถึงหนังดีๆจากเมืองนอกหนังที่แบบ
เยอะมาก
อาจจะแบบไม่ใช่หนังที่เป็นหนังตลาดมากนักหาดูได้ยากเป็นหนังที่อยู่ในประเทศต่างๆอะไรเงี้ยในแถบอาเซียนก็จะมาฉายที่นี่ด้วยอย่างวันนี้วันแรกเนี่ยวันเปิดก็มีหนั
ถูกต้อง ค่ะ จัดขึ้นที่พารากอนค่ะ
งของอาจุมานะครับเป็นหนังของสิงคโปร์ที่ทำกับเกาหลีใต้
อาใช่ๆเรื่องนี้ก็น่าสนใจ
ก็เป็นฉายที่นี่ด้วยถือว่ามันมีหนังหลากหลายแนวที่ทำให้คนรักหนังเนี่ยได้มาเพลิดเพลินกัน
ถูกต้อง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้มาจัดที่เมืองไทยของเราด้วยครับ
ใช่ดีใจมากเพราะว่าเราก็คือเล่นภาพยนตร์มาด้วยกันนะคะเราก็จะรู้ว่าวงการภาพยนตร์เนี่ยมันมีเสน่ห์มากแค่ไหนแล้วก็จริงๆอะคือแม็กกี้เนี่ยความส่วนตัวนะชอบภาพยนตร์ที่มีเรื่องของความลึกซึ้งหรือว่าเป็นแนวชีวิตซึ่งงานเนี้ยค่ะก็คือจะนำภาพยนตร์ที่ค่อนข้างที่จะตรงกับสิ่งที่เราชอบมากๆนำเข้ามาฉายที่ประเทศไทยเรา
ครับส่วนผมก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็ชอบดูหนังอยู่แล้วรวมถึงเราก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่เล่นภาพยนตร์ด้วยแล้วส่วนมากแล้วเนี่ยแน่นอนว่าภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ตลาดภาพยนตร์ฮอลลีวูดอะไรแบบนี้มันสามารถหาดูได้ง่ายมากยิ่งในปัจจุบันนี้มีแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆด้วยเนี่ยมันก็หาดูได้ง่ายแต่หนังที่เป็นหนังนอกกระแสหรือว่าหนังเฉพาะทางหรือหนังที่เป็นศาสตร์ของผู้กำกับใหม่ๆเนี่ยมันหาดูได้ยากแล้วงานนี้เป็นงานที่นำภาพยนตร์เหล่านั้นหรือหนังเหล่านั้นเนี่ยมาให้คนไทยได้ดูผมเชื่อว่าคนที่รักในการดูหนังหรือคนชอบเสพหนังที่หลากหลายรูปแบบหลากหลายแนวเนี่ยจะต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ถือเป็นหนังหายาก
happy เหมือนผมแน่นอนครับที่มีงานนี้เกิดขึ้นมาครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราอาจจะไม่ได้รู้ว่ามีเรื่องไหนที่เป็นหนังดังๆบ้างนะครับแต่ว่าเราก็จะพยายามดูว่ามีเรื่องนี้จากประเทศไหนที่เขาร่วมทุนสร้างกันเพราะมีหลายเรื่องเหมือนกันที่ร่วมทุนสร้างเอางี้ดีกว่า
อื นี่เลย
จริงๆผมก็ดูมาแล้วแหละว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับจริงๆมันมีหนังทั้งหนังฮ่องกงเนี่ย
จริงๆมีหนังฮ่องกงมีหนังจีนด้วย
หนังฮ่องกงเนี่ยเป็นหนังที่เราเติบโตมานะส่วนใหญ่จะเป็นหนังแอคชั่นแต่ฮ่องกงเขาก็มีหนังดราม่าเหมือนกันซึ่งมันหาดูอย่างที่ผมบอกมันหาดูยากมันหาดูแบบไม่ใช่ง่ายๆเลยอ่ะไม่
ใช่ แต่สามารถหาดูได้แล้ว
ผมดูจริงๆไม่นี่ผมดูเลยว่าวันไหนฉายอะไรบ้าง
นี่ดูในนี้เลยว่ามีตารางอะไรบ้างค่ะ
ใช่แล้วเราก็ไปดูในเพจเขาได้ว่าถ้าเกิดใครอยากดูเนี่ยมันดูในเพจเขาได้เลยว่า
ใช่ค่ะไปอัปเดต
จะมีฉายเรื่องไหนวันไหนบ้างแต่ผมเชื่อว่าจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่เป็นกลุ่มเหมือนหนังเขาเรียกว่าหนังอินดี้หนังนอกกระแสเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามีหนังเรื่องอะไรมาบ้างเราเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเห็นงานใหม่ๆเพราะว่าบางทีเนี่ยนักแสดงดังๆบางคนหรือนักแสดงมากฝีมือหรือผู้กำกับบางคนเนี่ยเขาเกิดจากงานเล็กๆแบบนี้แหละแล้วสามารถไต่เต้าขึ้นไปได้มันเป็นเหมือนศาสตร์หนึ่ง
ใช่ จริงค่ะ
ที่ทำให้คนทำหนังได้ปล่อยของใช่
จริงๆเราเข้าไปดูเนี่ยเหมือนเป็นการเรียนรู้ด้วยนะไม่ใช่แค่ว่าเราไปแบบเสพความบันเทิงเราไปเรียนรู้เทคนิคจากเขาไปเลือกถ้าเป็นทีมงานเบื้องหลังนะคะก็จะไปดูเรื่องแบบว่ามุมภาพหรือเทคนิคในการนำเสนออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใครจะเป็นแฟนอินเดียก็มีหนังอินเดียด้วยเหมือนกัน
ผมว่าแตกต่างมากนะผมว่าหนังเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวแทนในการที่จะบอกกล่าววิถีชีวิตหรือบอกกล่าวค่านิยมหรือความนิยมของคนในประเทศนั้นๆหนังส่วนมากที่เราดูกัน อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่าฮอลลีวูดเนี่ยมันก็จะมีความเป็นฝรั่งค่อนข้างเยอะมีความเป็นอเมริกันค่อนข้างเยอะแต่หนังอย่างหนังยุโรปก็จะมีความเป็นหนังยุโรปที่มีการเล่าแบบของเขาส่วนหนังเอเชียเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความจริตคล้ายๆกับหนังเมืองไทยบ้านเรารวมไปถึงหนังฟิลิปปินส์หนังอินโดเนี่ยจากที่เราได้เคยดูมาเนี่ยเขาจะมีความคล้ายบ้านเราค่อนข้างสูงแต่ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆวิธีการเล่าของเขาที่มันแตกต่างกันออกไปแต่โดยรวมแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่สามารถบอกได้ว่า มันดีหรือไม่ดียังไงผมว่าภาพยนตร์มันคือศิลปะมันคือความชอบของแต่ละคนแล้วผู้กำกับแต่ละคนก็มีวิธีการนำเสนอของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปรวมถึงนักแสดงเนี่ยเขาก็มีวิธีการนำเสนอหรือวิธีการเข้าถึงตัวละครที่แตกต่างกันออกไปนี่มันคือเสน่ห์ของภาพยนตร์ที่ทำให้แต่ละเรื่องแต่ละที่แต่ละประเทศที่มาเนี่ยมันแตกต่างกันครับผมไม่แพ้ชาติไทยโลกแน่นอนผมว่าหนังไทยไม่แพ้ใครเลยใช่
ใช่ ไม่แพ้ค่ะ หนังไทยมีเสน่ห์มากค่ะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วยิ่งวัฒนธรรมของเราก็ชัดเจนด้วยค่ะสวยงามด้วยค่ะศิลปะวัฒนธรรมเราชัดเจนมาก
แล้วที่ดีมากๆอย่างที่ผมบอกเลยคือมันมีการประกวดหนังสั้นการประกวดหนังสั้นในเวทีระดับอาเซียนแบบนี้มันทำให้ฝีมือของผู้กำกับใหม่ๆในเมืองไทยเนี่ยนักเรียนนักศึกษาหรือใครเนี่ยได้
ค่ะ มีโอกาส
มีโอกาสได้ทำรวมถึงมี
ได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาด้วย
ถูกต้องแล้วก็มีผู้ที่มาดูเนี่ยที่มีการศึกษาเนี่ยเขาก็มาแนะนำได้
ค่ะ
มาทำให้เราเนี่ยพัฒนาไป
เป็นการเรียนรู้ด้วย
ในที่ดีขึ้นถูกต้องครับ
ค่ะก็สามารถมารับชมได้นะคะที่พารากอนนะคะแล้วก็ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะตั้งแต่วันที่20ถึง25มกราคมนี้ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์ ต้องครับก็มีหนังจากหลากหลายประเทศนะครับทั้งในอาเซียนเองหรือว่ามีทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้ด้วยยังไงก็สามารถไปติดตามรอบหนังต่างๆได้ที่พารากอนเซ็นทรัลเวิลด์รวมถึงเพจนะครับก็ไปติดตามกันได้ผมว่าคอหนังที่ชื่นชอบในภาพยนตร์ไม่ผิดหวังแน่นอนครับและที่สำคัญที่สุดนะครับดูฟรีครับ
ใช่ค่ะ ดูฟรี
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ